กับอีกหนึ่งยนตกรรมที่ไม่เคยตกรุ่นเลยนะครับ คันนี้ BMW Series 7 มาพร้อมกับสีพิเศษนะฮะ สี Golden Brown หรือว่าสีน้ำตาลทองนั่นเองนะครับ สีนี้ต้องบอกเลยว่าเจิดจรัสมากๆนะครับ ขับไปไหนมาไหนสง่างามมากๆจริงๆนะครับ สภาพปัจจุบันนี้คือก่อนเก็บงานนะครับ เราก็จะให้ชมกันแบบสดๆเลยนะฮะ ถ้าเก็บงานไปแล้วมันจะสวยมากเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีตำหนินะฮะ ตรงแดดเลียนิดนึงนะครับ เราก็จะปั่นสีให้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ทางเราจะพยายามไม่เก็บงานก่อนที่ลูกค้าจะมาชมรถนะครับ ถ้าจะเก็บงานก็ต้องรีวิวให้เห็นก่อนนะครับ รถทั้งคันสีบางมากๆนะครับ เคาะนี่เหมือนสังกะสีเลยนะครับ ด้านบนหลังคาเนี่ยจะเป็นแดดเลียนะครับ ซึ่งมันปั่นออกได้หมดนะครับ ไม่ต้องทำสีเลยนะครับ นะฮะ ถ้าตรงไหนที่มันกินลึกเนี่ยเราอาจจะเก็บสีบางๆเฉพาะจุดนะครับ แต่ก็จะทำให้มันคงความเดิมของสีเดิมๆดีกว่านะครับ ด้านรอบข้างเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแดดเลียนิดนึงนะครับ ปั่นออกนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำสีนะครับ เราก็จะให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนนะครับ ภายในคันนี้สะอาดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะกุญแจ3ดอกนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ book service ครบหมดเลยนะครับ คันนี้ออกศูนย์ BM Thailand นะครับ รถคันนี้ไมล์แค่170,000เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ผมเลือกเข้ามาเองนะครับ ไม่ใช่รถฝากขายนะครับ ฉะนั้นแล้วผมต้องคัดรถเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถฝากขายนะครับ รถ BMW นะฮะ แต่หลังๆมาก็เห็นท่านผู้ชมเนี่ยแย่งกันซื้อนะครับ มาคันไหนก็ไปตลอดเลยนะครับ มาวันเดียวก็ไป มาวันสองวันก็ออกอย่างเงี้ยนะครับ คันนี้ประจวบเหมาะพอดีมีเจ้าของรถติดต่อเข้ามานะครับ ผมก็เลยส่งช่างไปดูนะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฝุ่นนะครับ ไมล์170,000นะครับ ช่างไปดูก็ดูช่วงล่างเรื่องเครื่องเรื่องสีนะครับ ทุกอย่างบอดี้บางเดิมหมดนะฮะ อย่างพวกนี้ผมจะทำสปาให้นะครับ จะทำให้สะอาดที่สุดนะครับ วัสดุชิ้นส่วนต่างๆ ต้องสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรถที่เรารับเข้ามาโดยที่เราสกรีนเองนะครับ แต่ว่ารถที่เอามาฝากไม่ใช่เราไม่สกรีนนะครับ เราก็สกรีนเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ บางทีเจ้าของรถก็ไม่โอเคกับการที่เราต้องมาบำรุงรักษาให้มันตามมาตรฐานนะครับ เพราะว่ามันหมดเยอะจริง ๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมทำให้มันดีที่สุดนะครับ อย่างคันนี้ด้านหลังใหม่มากๆ แทบจะไม่มีใครนั่งเลยนะครับเนี่ยเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เอนนอนได้ รุ่นนี้ต้องบอกว่าใครได้นั่งข้างหลังนี่คือหลับยาวเลยนะครับ เพราะว่ามันนุ่มนวลมากๆเลยนะครับ BMW ตัวนี้ผมชอบด้านหลังนะฮะเพราะว่ามันกว้างจริงๆนะครับ ถ้าเทียบรุ่นกับตัว S-Class 280 เนี่ย ตัวนี้จะยาวกว่าเยอะเลยนะครับ และให้ความนิ่มนวลเท่ากับตัวเบนซ์เลยนะครับ ตัว S-Class เลยนะครับนะฮะรอบข้างเนี่ย มีตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่สีบางเดิมนะครับ อย่างนี้ก็จะเก็บงานให้นะครับ เราจะไม่ทำก่อนนะฮะ โดยรวมรอบข้างเนี่ยสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆครับแดดเลียนะฮะรถมือสองเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราจะ ใช้วิธีปั่นสีให้นะครับแล้วสีก็จะออกมาเหมือนกันหมดนะครับโดยที่ไม่ต้องทำเลย ยางปี 2021 นะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ คันนี้เก็บงานน้อยมากๆนะฮะ เก็บงานตรงไหนผมจะชี้บอกให้หมดนะครับ ภายในสวยมากคันนี้ อย่างที่เห็นเลยนะครับกล้องไม่มีการปรับแต่งแต่อย่างใดนะครับ book service อยู่ครบหมดเลยนะฮะทั้ง 4-5 เล่มนะครับ ภาษาไทยด้วยนะครับโอเคพวกจอ command อาจจะมี ด่างๆหน่อยนะฮะไม่เป็นไรนะฮะไม่มีผลอะไรตรงนี้ก็กระจกร้าวนิดนึงนะครับเราอาจจะเก็บเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับทั้งบานนะครับจะไม่ใช้วิธีซ่อมนะครับ รถคันนี้เป็นรถ ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะใครที่มีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งานเรารับรีวิวฝากขายฝากจอดนะครับเราจะทำตามมาตรฐานที่ร้านเรานะฮะเพื่อที่จะส่งมอบรถดีๆให้กับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมต่อไปนะครับสวัสดีครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามต้องกดติดตามไว้เลยนะครับเพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดชมรถสวยๆคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ